สวัสดีค่ะ ช่องพายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลานะคะ สวัสดีตอนสายๆนะคะ ของเช้าวันอาทิตย์ สายของวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เราก็เดินเท้าอีกแล้วค่ะ เราจะพาอ้วนกับคุณแม่วงเดือนนะคะ ไปที่ทุ่งนานะคะ อันกว้างใหญ่นะคะ ที่ควานไม้พาไปเมื่อวานนะคะ เมื่อวานแม่ควานไม่ได้ไปนะคะ วันนี้ก็แม่ควานก็มาด้วยค่ะ ก็เดินเท้านะคะ เดินนำหน้าบุญเหลือแล้วก็คุณแม่วงเดือนนะคะ อยู่ด้านหลังแม่ควานเนาะนู่นค่ะ เห็นไหมคะ เดินมาแล้วแล้วก็นำหน้าไปก่อนนะคะ เราขาสั้น <laughs> เดี๋ยวเดินไม่ทันช้างนะคะ ก็ต้องเดินนำหน้าช้างนะคะ อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านนะคะ บ้านหนองบัวของเราก็เดินออกมาจากโรงช้างนะคะ นี่แล้วก็เดินมาเรื่อยๆค่ะ เดินไปค่ะ เป็นทุ่งนานะคะ เดี๋ยวเราก็เดินนะคะ <laughs> ควานมีการทักทายด้วยนะคะ ผ่านไปแล้ว แล้วก็เนี่ยค่ะเดินผ่านหมู่บ้านของเราไปนะคะ แล้วก็เลยวัดป่าเจียงไปนะคะ มันก็จะมีค่ะ มีทางลงไปทุ่งนานะคะ เราไม่ได้เข้าไปทางวัดป่าเนาะ เราก็ตรงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเดินไปด้วยกันนะคะ สภาพอากาศก็ยังหนาวนะคะ อากาศยังเย็นอยู่นะคะ แดดออกแล้วก็เดินอย่างนี้แล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ อบอุ่นร่างกายค่ะ นี่นะคะ วันนี้อากาศก็ยังคงเย็นอยู่ค่ะ ก็ยังอยู่ในฤดูหนาวนะคะ แล้วก็มีลมพัดอยู่นะคะ ก็สภาพอากาศบ้านเราเดี๋ยวนี้ก็แปรปรวนมากเลยนะคะ ยังไงก็ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพด้วยนะคะ FC ทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ช่องพายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลานะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เราตลอดไปนะคะ คลิปมีเสียงบ้างไม่มีเสียงบ้างก็ไม่เป็นไร <laughs> ก็บางทีแม่ควานก็อยากให้ฟังเสียงธรรมชาตินะคะ บางทีแม่ควานไม่ได้ไปอัดคลิปนะคะ ควานไม่อัดมาให้อย่างเงี้ยแม่ควานก็ลงแบบให้ดูให้ได้ยินเสียงธรรมชาติบ้างเนาะ แล้วก็สลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะ ในแต่ละครั้งนะคะ แต่ว่าในหนึ่งวันก็แม่ควานก็จะไม่ลืมลงคลิปนะคะ อย่างน้อยๆก็จะลง1คลิปให้ได้ดูกันนะคะ เพื่อไม่ให้คิดถึงกันเนาะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ ช่องพายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลานะคะ อันนี้หลายคนอาจจะสงสัยเนาะควานไม่คุ้นหน้าควานใช่ไหมควานบุญเหลือนะคะ ควานคนเก่าของอ้วนที่เป็นที่ควานสอนนะคะ ตอนนี้ก็คือไม่ได้เลี้ยง บุญเหลือแล้วนะคะ แล้วก็ได้ควานคนใหม่นะคะในที่เดินมากับอ้วนนี่นะคะ ก็มาเลี้ยงควานมาเลี้ยงบุญเหลือได้2 วันแล้วนะคะ ก็รอติดตามต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นเพื่อนควานไม้เองค่ะ ก็อยู่หมู่บ้านเดียวกันจ้ะ ควานที่มาเลี้ยงบุญเหลือนะคะ ควานไม้ก็ยังคงดูแลคุณแม่วงเดือนต่อนะคะ ยังไม่ไปไหนนะคะ <laughs> แต่ควานบุญเหลือก็อาจจะสลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะ เพราะว่าช้างสองเชือกก็ต้องมีควานสองคนนะคะ ช่วยกันดูแลค่ะ อันนี้เห็นไหมคะ ทางด้านหลังเห็นไหมเห็นป้ายบ้านหนองบัวไหมนั่นแหละค่ะ เราเดินผ่านหมู่บ้านเรามาแล้ว แล้วก็เป็นช้างทางเข้านะคะ วัดป่าเจียงนะคะ อยู่ด้านล่างนู่นนะคะ อันนี้เราใกล้จะถึง ยังไม่ถึงนะคะ แต่ก็ใกล้จะถึงจุดมุ่งหมายของเราแล้วนะคะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ ออกกำลังกายค่ะ บุญเหลือ เดินก่อนได้เปรียบนะคะ ปีใหม่แล้วนะคะ ปีใหม่แล้วก็ยังเข้าป่าเหมือนเดิมค่ะ เข้าป่าลงทุ่ง อยู่ในป่า อยู่ในเขา อยู่ในน้ำ ในอะไรเหมือนเดิมนะคะ แต่ช่วงนี้จะไม่ค่อยแดงนะคะ จะไม่ค่อยเป็นช้างแดงนะคะ ขอเป็นช้างดำก่อนนะคะ <laughs> ยังคงอยู่ในป่าเหมือนเดิม โควิดก็มาแล้วนะคะ มาอีกแล้วนะคะ มารอบที่2อีกแล้ว ก็สู้ๆกันไปนะคะทุกคนค่ะ แม่ควานก็สู้ ควานก็สู้นะคะ แล้วก็สู้ไปด้วยกันค่ะ สถานการณ์มาอย่างนี้เนาะ ท้อได้แต่อย่าถอยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ ถามว่าไกลไหมก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ แต่ เดินก็มีหอบนะคะ ถ้าไม่มีลมเย็นเนาะ อันนี้ก็ยังมีลมหนาวค่ะ ก็เลยทำให้เราแบบได้อบอุ่นร่างกายไปด้วยนะคะ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ค่ะ หนูอ้วน <laughs> คุณเหลือครับโอ้คุณแม่ดูนะคะ มาแพ็คคู่นะคะ จะขาดใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้นะคะ สองแม่ลูกคู่นี้ค่ะ ไปไหนไปกันค่ะ มีเธอมีฉันนะคะ <laughs> เดินตุ้ยตุ้ยเลยนะคะ ใกล้จะถึงแล้วล่ะค่ะนี่ อีกนิดหนึ่งนะคะ เราจะ ลงทุ่งนาอันกว้างใหญ่นะคะ <laughs> ไปกินซังข้าวกันนะคะ ซังข้าวรสเขียวออกใหม่ๆเนาะก็จะมีความหอมอยู่แล้วนะคะ ช้างก็จะชอบ พาเขาออกมาเดินเล่นมาเปลี่ยนอาหารการกินมาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างค่ะ เขาจะได้ไม่เครียดนะคะ ให้เขาได้ผ่อนคลายไปในตัวด้วยค่ะ แล้ว ถึงแล้วนะคะ นี่ค่ะทางลงของเรานะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะ อันนี้แม่ควานถือกล้องหน้านะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะเปลี่ยนกล้องหลังนะคะ ช้างกับคนไปคนละทางกันเลย นี่
ขึ้นเพียงคุยล่ะ
<laughs> มาเปลี่ยนกล้อง
ดูคือมวยมันเอาไปที่หลอกลึก
ก็ยังเป็นกล้องหน้าทีแรกว่าจะถ่ายกล้องหลังนะคะ ถ้าถ่ายกล้องหลังก็จะเห็นแต่ดากนะคะ ก็
แล้วบุญที่แบบว่าไปไหนไปที่ไปด้วยนะที่
ถ่ายกล้องหน้าต่อนะคะยังได้เห็นหน้าคุณแม่วงเดือนแล้วก็อ้วนเหลือของเรา อันนี้ถึงจุดมุ่งหมายของเราแล้วนะคะ เย้ คุณแม่วงเดือนอัปเดตอาการของคุณแม่วงเดือนนะคะ นางกินก็ยังคงมีคายค่ะ แต่ก็ยังว่านะคะ การคายของนางก็ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นมากนะคะ
ดูบนไปเขาเอาที่เพื่อนไป
อารมณ์ดี
ไปที่
ร่าเริงแจ่มใสนะคะ ไม่เครียด เพราะว่าได้อยู่กับลูกชายนะคะ ก็กินได้ค่ะ กินดีกว่าแต่ก่อนนะคะ
บุญมา
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เป็นห่วงคุณแม่วงเดือนนะคะ
ว่าอะไร
ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะ
ไปอ่ะนี่เขา
นางดีขึ้นมากเลยค่ะ เรื่องการกินนะคะ
ไปใจไม่ให้ที่เหรอ แต่โนคุยที่ไว้
อันนี้ถึงแล้วนะคะ ถึงจุดมุ่งหมายของเราแล้ว เดี๋ยวแม่ควานจะจบคลิปตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะ ลงคลิปให้ดูอีกนะคะ ตอนที่ปล่อยลงทุ่งนานะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ อันนี้เป็น EP 1 นะคะ
ทำไมแน่ไอ้หนักไปเนี่ย
เดินมาถึงแล้วนะคะ
เอิญน่วงนะหนักไป
เดี๋ยวให้เขา เดี๋ยวควานไม้จะเอาอ้อยให้เขากินตรงนี้ก่อนนะคะ ให้เขาแบบ
โอ้ยไหม ตายในหน้าที่
กล้องไม่ควานตกนะคะ <laughs> ถือยังไงให้กล้องตก โอ้ย ให้เขาชินกับพื้นที่ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวควานไม้จะเอาอ้อยให้กินตรงนี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปที่ลงทุ่งนานะคะ ยังไงก็รอติดตามรับชมด้วยนะคะ ทางช่องเรานี่นะคะ ช่องพายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลานะคะ นี่โยนลงแล้วนะคะ ให้เขาได้กินก่อนค่ะ
อะไรอยู่ไอ้มาไหม
นะจ๊ะ
รอเลยบ่
แม่ควานให้ดูรอบๆนะคะ นู้นเราจะปล่อยทางโน้นนะคะ ทุ่งนา นี่ค่ะ อันนี้รอบข้างนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ช่องของแม่ควานด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ควานด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ไล่กว้าง
เฮ้ย
เฮ้ย ไปโดนเอาเลย